สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างชาวราศีพิจิก คลิปนี้มาเช็คพลังงาน ให้กับชาวราศีพิจิกนะ อีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้วนะคะ <laughs> ขอพลังงานชาวราศีพิจิกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะชาวราศีพิจิก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคะ เรามาดูกัน ใบแรกเลย Two of Pentacles ค่ะ หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด พลังงานแห่งแรงดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังดึงโอกาส ดึงสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต จงมั่นใจในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ จักรวาลกำลังนำพาสิ่งที่คุณรอคอยเข้ามา ถ้าคุณเชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อใน เชื่อในความฝัน เชื่อในพลัง เราเชื่อ เราเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณกำลังที่จะเดิน เดินไปสู่ความสำเร็จ คุณกำลังเสาะแสวงหาความสำเร็จ คุณจะต้องทำอะไรที่คุณจะประสบความสำเร็จเดินไปข้างหน้า และเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังทำ คุณกำลังปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิต คุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรแล้ว ถ้าคุณยังไม่ปรับเปลี่ยนตอนนี้ การ balance การปรับเปลี่ยนเรื่องเวลา สุขภาพการงานแล้วก็การเงิน แล้วก็จงเชื่อมั่นว่าอะไรที่อะไรคุณก็สามารถที่จะจัดการได้ คุณ control ได้ เพราะคุณมั่นใจตัวเอง แม้ว่าจะหนักจะเหนื่อย แต่สิ่งที่คุณได้รับคือ มันทั้งได้ประสบการณ์ มันทั้งฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง ฝึกการตัดสินใจ ฝึกในประสบการณ์ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นในการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนคุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วย ชาวราศีพิจิกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Five of Swords The Emperor รอคำตอบ คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา คุณกำลังได้เคลียร์อะไรบางสิ่งอย่างที่คุณรอคอย ได้ได้คุย ได้สื่อสาร ได้เคลียร์ ได้ติดต่อ ได้ได้ได้รับการเจรจาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าได้จากสิ่งที่คุณกำลังแบบ ต้องต้องทำให้ได้ คุณต้องทำได้ คุณต้องทำในสิ่งที่คุณทำให้ได้ เพราะว่าความเป็น ความอดใจรอ ความ ความเชื่อมั่น ความเป็นผู้นำ ความ บางอย่างในพลังงานในตัวตนคุณบอกว่าคุณมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจของคุณนั้นสร้างพลังให้กับคุณ สร้างความสำเร็จให้กับคุณ คุณจะเติบโตนะคะ เป็นเจ้าคนนายคน เป็นระดับบอส เป็นระดับเจ้านาย คุณกำลังได้สิ่งที่คุณรอคอย คุณกำลังได้เรียนรู้ประสบการณ์เพื่อที่จะ ขยับนะคะ ชีวิตตัวเองไปสู่อีก เลเวลหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังเจอคืออะไรบางสิ่งอย่างที่วัดความสามารถของคุณเหมือนกัน วัดในการตัดสินใจ จงเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดในตัวเอง Knight of Wands เชื่อว่าคุณกำลัง คุณกำลังก้าวข้ามผ่านนะคะ สิ่งนั้นไปได้ มันอาจจะมีสิ่งใหญ่อยู่ตรงหน้ากองอยู่ตรงหน้าเหตุการณ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันอยู่ตรงหน้าเรา มันอยู่ตรงนี้แหละ แต่คุณกำลังที่จะก้าวผ่านมันไป เพราะนี่คืออัศวินไม้เท้า พร้อมเผชิญ พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ พร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรค พร้อมพุ่งชน พร้อมลุย ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรก็ตาม ข้ามอุปสรรคสิ่งกีดขวางอะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลัง คุณกำลังฮึกเหิมใจตัวเองมากๆ คุณกำลังรู้สึกว่าบางทีเราท้อแล้วเหนื่อยแล้วล้า เราก็หยุดพัก พักผ่อนคลายอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง แล้วก็สู้ใหม่ เพราะนี่คือความสำเร็จที่จะได้มา เพราะคุณมีไฟเหลือเกิน คุณมีพลังเหลือเกิน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอ คุณรู้ไหมว่า The Lovers เกิดขึ้นนะคะ ใครบางคนกำลังต้องการที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มีความรักของใครบางคนกำลังที่จะโบยบินมาหาคุณ หรือว่าคุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ เช่นเราอาจจะโฟกัสการงานการเงินอยู่ แต่อยู่ก็มีใครเข้ามา ทำให้เรา หวั่นไหว ทำให้เราตกหลุมรักอะไรแบบนี้ หรือว่าเอ๊ะ ใครอาจจะแอบชอบคุณอยู่นะตอนนี้ เวลานี้กำลังจะแสดงตัวก็ได้ กำลังที่จะสารภาพ กำลังที่จะ เอ่อ ได้รู้ใจหัวใจตัวเอง หรือว่าคุณกำลังได้ คอมมิตเมนต์ ขยับสถานะความสัมพันธ์บางอย่างในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามาถ้าใครโสด หรือถ้าใครรู้สึกว่ามีใครคุยๆ แนะนำให้คุยไปก่อน เพราะว่าเพิ่งจะเป็นอะไรใหม่ๆ เหมือนกับเป็นอะไรบางสิ่งอย่างที่ ที่ spark ที่แรงดึงดูดบางสิ่งนะคะ แต่ว่าระยะเวลา เอ่อ ระยะทางระยะเวลาก็ยังรอการพิสูจน์อยู่นั่นเอง ชาวราศีพิจิกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ The Wheel of Fortune คุณฝืนไม่ได้เลย มันมีเรื่องราวบางอย่าง บางเรื่องที่จะเข้ามาให้คุณได้เผชิญ คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมันพลิกผันดั่งโชคชะตาจากร้ายกลายเป็นดี มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาให้คุณได้ไขว่คว้า อาจจะเป็นอยู่ๆก็ได้พบเจอพบรักอย่างไม่ทันได้คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เวลาช่วงจังหวะ หรืออยู่ๆก็ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต หรือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลัง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เพราะคุณกำลังเดินไปสู่ความ ความรุ่งโรจน์ โชคชะตาพาคุณมาให้พบเจอแล้ว โชคชะตาพาคุณมาให้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้ว โชคชะตาพาคุณ พาคุณเดินไป ข้างหน้า จงอนุญาตให้จิตวิญญาณให้หัวใจของคุณ ได้เหมือนกับให้มันไหลไป กับจังหวะชีวิตไหลไปกับความรู้สึก แล้วคุณจะพบเจอ อะไรบางอย่างที่คุณถามหา คุณจะพบเจอ ในสิ่งที่คุณรอ โชคชะตาหรือพรหมลิขิตบางอย่างกำลังพลิกเปลี่ยนชีวิตของคุณ อะไรที่ถูกลิขิตมาแล้ว อะไรที่รออยู่อยู่หน้าคุณแล้ว รออยู่ไม่กี่วันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ The Magician เกิดขึ้น Six of Swords เกิดขึ้น โชคชะตากำลัง ให้คุณพบเจอเรื่องราว ความมหัศจรรย์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นการเดินทาง เป็นการพบเจอความรักใครบางคน อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราวกับความมหัศจรรย์ นี่คือสัญญาณของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณอดใจรอ คุณอยู่ในระหว่าง หนทางของความสำเร็จ หนทางของความความฝันที่คุณรอคอยไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะคืออะไร แม้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม คุณทำได้ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้ในระหว่างการเดินทางของคุณ รู้สึกแบบนั้นเลย ชาวราศีพิจิก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก The Death อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Seven of Cups จงเชื่อใน Intuition ของคุณ อะไรบางสิ่งบางอย่างเก่าๆอาจจะกลับมาทำให้คุณได้ตัดสินใจ กลับมาทำให้คุณได้แก้ไข กลับมาทำให้คุณต้องเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้น จงตื่นรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง จงมองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ฝืน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณก็พัก ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณก็ต้องทำ เชื่อในสัญญาณของภายในร่างกายของเรา สุขภาพร่างกายเราเหนื่อยใช่ไหม เราอยากนอนใช่ไหม เราจะทำอะไร และอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ตระหนักกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มากขึ้น เติบโตมากขึ้น สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ความเสียใจ อุปสรรคต่างๆนานา เรื่องราวผู้คนมากมาย รายล้อม จงเติมพลังให้กับตัวคุณเอง เติมความสุขให้กับตัวเอง เติมความสงบให้กับตัวเอง เติมความรู้ความสามารถในตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณชอบ อะไรที่คุณ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข คุณกำลังได้ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏด้วย มันเหมือนกับว่าเรื่องราวบางเรื่องคือ ถูกลิขิตวางไว้อยู่ตรงหน้าคุณแล้วให้คุณเดินไปเจอ ชาวราศีพิจิก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Page of Pentacles คุณรอ บางอย่างรอจังหวะนิดนึง เชื่อว่าคุณเข้าใจ และปีนี้อีกไม่กี่วันคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องเริ่มต้นที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง balance ปรับอะไรใหม่ๆ ดึงดูดอะไรใหม่ๆเข้ามา จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ rebirth เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ โอกาสรอเราอยู่ข้างหน้าเยอะแยะมากมาย โอกาสเรื่องของการเงิน โอกาสเรื่องของความสุข ความสุขความรักจะมา โอกาสการเงินใหม่ๆจะมาเข้ามาหาคุณชาวชาวราศีพิจิก Ace of Cups นั่นไง สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง chapter ใหม่ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว คุณจะเจอเรื่องราวความสุขหรือว่าการเงินโอกาส สิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะทุกอย่างมันเหมือนกับรอคุณอยู่ รอให้คุณเดินก้าวไปเจอ หรือว่ารอให้คุณไปเจอจังหวะ timing ของมัน สมมติว่าวันนี้คุณตั้งหน้าตั้งตารอมากเลย แต่พอคุณเดินไปเดินไปอาจจะเป็นมกรากุมภาพอไปถึงช่วงจังหวะ timing ปุ๊บ คุณได้โอกาสงานใหม่ คุณได้เจอพบรักใหม่ คุณได้เจอชีวิตใหม่จากสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณรู้ว่าคุณรออะไร คุณรู้หัวใจคุณคืออะไร คุณรู้ว่าความสุขของคุณคืออะไร เชื่อใน intuition ของคุณ ชาวราศีพิจิก Nine of Cups สวยงามมากๆ Four of Swords Six of Wands ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้มาง่ายๆ เพราะคุณผ่านคุณต้องผ่านอะไรมาอย่างมากมาย ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุก ท้อแล้วท้ออีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกร้องไห้แล้วร้องไห้อีกนะคะ กว่าที่จะ เป็นคนที่เติบโตประสบความสำเร็จ chapter ใหม่ในชีวิตของคุณ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ การเงิน Four of Swords ใจเย็น Six of Cups ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ความรักคนรัก Soulmate Soul Connection หรือบางอย่างต้องรอเวลาความสุขงอมในความสัมพันธ์ อย่าใจร้อนรีบร้อน ทุกอย่างกำลังบอกให้คุณว่าไปช้าๆใจเย็นๆแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่รอคอยมากๆเลย ขอคำตอบชาวราศีพิจิก ขอคำตอบชาวราศีพิจิก Wait รอ รู้ว่าคุณรอจังหวะอยู่ ในสิ้นปีนี้ forgiveness เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยเคารพตัวเองค่ะ และ success คุณจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเคารพตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณรักในเกียรติตัวเองทุกด้าน คุณจะมีเกียรติตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต success ประสบความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอดใจรอนิดนึง วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ